เราไปไหนกันต่อ ไกลชิป ฝั่งนี้ไปได้นะครับเรามายึดค่ายตรงนี้กันดีกว่า นะเปิดมาปุ๊บก็เจอข้าแบบนี้แต่มันเป็นของชอบฉันอยู่แล้วนะ วับนี่ เขาเรียกว่าแบบโฮไลซอนหันไป คนเราเนี่ยที่ใจ มันไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้ข้างๆไม่เห็น มีแค่นี้เหรอวะ โอ้เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรเหรอ เสียงข้าอย่างไรล่ะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ยังคงสีเหล็กแบบไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่มารู้ไอ้นี่มารู้ไอ้นี่มารู้เฮ้ย โอ้เชิด อะไรครับนี่อะไรครับนี่ข้างหลังก็มี โอ้โหข้างหลังก็มา ยังไงเฮ้ยขอตังค์ก่อนแอบเล่นอะไรกันข้างบนเนี้ย มันมีอยู่คนเดียวเล่นได้ด้วยวะ เอ้ย ไม่ได้วะไม่ได้แล้ววะปืน เฮ้ยโอ้โห ปืนไฟเหรอ take down take down ปั๊บหนีจบเกม ไอพวกที่ไม่ได้อยู่ในค่ายไม่เกี่ยวจ้ะ ฉันเคลียร์แล้ว เราอยู่นู่นเลยล่ะ โอ้โหรถมันขึ้นยากรถมันขึ้นยาก ขึ้นมาได้แต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้ว นะจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะโอ้โหสเต็ปสุดยอด ถึงแล้วครับ เฮ้ยได้ก็ฮู้วู้อ้าว ล่วงแบบ safe บันไดขาดก็มานะครับ ไหนกองอยู่ไหนอยู่นี่ โอเคเปิดเสา เงี้ยเอ้ยเอาไป จื๊บ ว้าว อย่างการเล่น Tomb Raider ข้าได้ข่าวว่าตรงนั้นมีค่ายอย่างนั้นสินะได้เดี๋ยวข้าไปหาวิ่งไม่มีเสียงนี่แหละสวย รัวๆครับ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตรงนี้มีอ่ะหนึ่งมันได้ยินเสียงข้างๆ เฮ้ยโอ้โหเกือบ ไหนวะ ใครเห็นวะอ๋อไอตัวที่อยู่ข้างบนนั่น เอ้ยสวย เอ้ย ไม่ทันเว้ย เอาไม่เห็นเฮ้ยไม่เห็นเฉย จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยโอ้โหไม่เห็นเฉยครับ Jesus Jesus อ้าวไม่โดน ใช่เจสันชื่อกูเองเจสันมันชื่อกูเอง เสียใจด้วยนะ แกเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว แกเหลือแค่ตัวเดียวแล้วตรงไหนวะเนี่ยเหลืออีกนี่หว่า ไหนวะโอ้โหกูเห็นแล้วโอ้โหกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้ยบ้าเฮ้ย จะประโลงสไลด์กับฉันอย่างนั้นเหรอมันยังเร็วไป5 ปีน้องอยู่ไหนวะอุ้ยเดี๋ยวโอเคไปไหนวะไหนวะอุ้ยโดนพอดีโอ้ยสไนแรงมาก อัพมากี่บาทเนี่ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อะไรครับหมดปะเนี่ย หมดปะ เอายังไม่โดนไม่ตายโอ้โหเอ้ย อะไรครับตายยัง โอ้โถเอ้ยนึกว่าจะแตกแล้วละก็แตกไปแล้วดีกว่า เอาละต่อไปฮะไป quest รอกันดีกว่านะครับถ้าระหว่างทางไม่มีให้แวะ ยังมีให้แวะอีกเหรอโอ้โหขยันให้แวะจริง แวะไหนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ ฮ่า มา ยังจะมาอีกเหรอ มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วมากูเปิดเอง คิดว่าเราเป็นพวกกันดิเสียใจอ้าวยิงติดรถยิงติดรถอ้าวยิงโดนกูแล้ว headshot มีอีกไหมเนี่ย รถกูลงรถกูไปไหนแล้ววะ ยังเหลือ โอ้โห อะไรครับนี่โอ้ไม่ตายด้วยขัดจมูกแป๊บนึง ไม่โดนด้วยสุดยอด โอลีโอลี กูไม่เอาแล้วมา เฮ้ยเงิน เงิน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  มาอีกแล้วเหรอ มาเยอะจังวะ มาเยอะชิบหายเลยพวกนี้ <laughs> ผู้ชมเขาไม่ให้เงินผมอ่ะ โอ้โถ ยิงทิ้งแม่งเลยสัตว์ยิงทิ้งแม่งเลยไม่ให้เงินกูเนี่ย ไม่น่าช่วยเลย ไม่ใช่ ถึงเสาโดยสวัสดิภาพเลยนะ มันจะขึ้นง่ายนะแต่โคตรซับซ้อนเลยเสานี้ เอ้ย เปิดเลยแล้วกันไหนๆก็ขึ้นมาแล้วค่อยเอากล่อง แงะ อู้ว้า เฮ้ย ค่ายเหลืองมันอยู่ตรงนี้นี่นะ ฉันต้องไปแล้วล่ะแบบนี้นะ ขอก่อนแล้วกันค่อยไป เยอะนักใช่ไหมได้ เยอะนักใช่ไหม ได้เลย เยอะนักใช่หรือไล่ อะไรใครเห็นกู ใครเห็นกูวะ มันอยู่ไหนอะ อ๋อกูเดินขึ้นเนินมีหน้าล่ะ ฮะ เฮ้ยหมีว่ะ หมีช่วยว่ะเฮ้ยหมีช่วยว่ะ งั้นเราก็เอาแม่งเลยเดี๋ยว แตกแล้วแตกแล้วอย่าเพิ่ง มาช่วยกูมาช่วยยิงหมีกูมาช่วยยิงหมีวู้โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแตกแล้วแตกแล้ว แม่งเอ้ยเมื่อกี้ก็ตายไปรอบหนึ่งแล้ว เอาอีกแล้วกันเอาไปเลย เอ้ยแตกไป เน้นหัวเน้นหัว เน้นหัวมัน ไม่เอ้ยเกาะแม่งแน่นจังวะ เอาไปดอก ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินมา เออ อ้าวมาเหรอได้เลยได้เลย แล้วเราก็เทคดาวจากด้านข้างฉลาดมากมาย เดี๋ยวทำไมกดไม่ติดปุ่มคีย์บอร์ดมันกดเริ่มไม่ค่อยติดละ หมดแล้วเหรอนะ โอ้กว่าจะผ่าน เฮ้ยผมมีเงินมากพอแล้วว่ะ ซื้อเลยแล้วกัน เอ้ย equip แทนก็บอกนี้เลยเย้ได้ปืนใหม่แล้ว มีครับตั้งเยอะตั้งแยะ ต่อไปเราต้องขึ้นบนนะครับงั้นเราก็ไปกันเลยยังจะมีค่ายอีกเหรอ วีดเส้นแดงก็มา เอาว่ะมีเส้นแดงด้วย โอ้ย โอ้โหเส้นแดงอย่างเยอะ โอ้โหมีนั่งชุมนุมกันด้วย มึงจะ เช็คอะไรนักหนา What the holy crap เฮ้ยมีเส้นอีกแล้ว ลงไปปิดกันดีกว่า ยังไม่เห็นเอาเห็นแล้วเว้ย เปลี่ยนปืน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  เอ้ยคันเทไว้ปืนนี้โอ้โหสุดยอด เออเอาไหนวะโอ้ยเฮ้ยอยู่นี่ เอาเลยละกันหันหลังให้กูสักที อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยฮะอันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อ้าวไม่โดน <laughs> fail เฉยเลย อยู่ดีๆก็ได้ takedown ไหนวะไหนวะ เออโอ้โหอ้าว โดนเฉย ไม่ค่อยได้ตามเรื่องมันใกล้จบแล้วไง ต่อไปครับ quest เราก็นี่เลย ยังไม่เปิดเสาด้วยเปิดหน่อยไหมไปเปิดก่อนก็ได้ มีค่ายแดงอีกเหรอโอ้โห ผมรู้วิธีรับมือค่ายนี้ละ วิธีก็คือ ขับแม่งเข้าไปเลยแล้วเราก็ เข้ามาแล้วแล้วเราก็แป๊บมาแล้วเว้ย มาแล้ว ไม่กูไม่ให้พวกมึงกดไม่ให้พวกมึงกด ไม่ให้พวกมึงกด ชิดจ้ากูไม่ตายหรอกเว้ย ไม่ตายโว้กูไม่ตายกูอมตะ กูอมตะอยู่ไหนอยู่ไหน กูไม่ตาย กูเครียดกูกดกูอัดอั้นอยู่ไหนวะ โอ้ โห กูจะตายแล้วไหนอีกไหนอีก ไหนอีกอยู่ฝั่งไหนอีกอยู่ฝั่งนี้โอ้โหข้างหน้ากูเลยดีกว่ามิกเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกไปหมด เอ้ยฉีดอีกเอ้ยกูไม่ตายอยู่ไหน อยู่ข้างไหนอยู่ข้างในเหรอ อยู่ข้างในเหรอ ออกมา ออกมา บอกให้มึงออกมาไงมึงจะออกมาไหม มึงจะออกมากันไหมฮะ ออกมาไหมอยู่ไหนอยู่นี่อ๋ออยู่นี่โอ้ยบ้าอยู่ไหนอีกหนึ่งตัวอยู่ข้างบนโอ้โหคิดว่าจะยิงกูโดนเหรอคิดว่าจะยิงกูโดนเหรอเฮ้ อ้าว <laughs> บัก เล่นใหญ่ไปเล่นใหญ่ไป ขับอะไรกันวะเนี่ย <laughs> รถเสีย เฮ้ยในนี้มีถ้ำด้วย อ้าวไม่ใช่ถ้ำนี่หว่า ได้กระสุนฟรีเฉย ทำไมเสานี้มันมีให้โดดเยอะจังวะ เสานี้โดดสเปนมาริโอเลยครับ <laughs> โถ่เอ้ย เปิดเสาเอ๊ะ เมื่อยชิบหาย ออก อุ้ยโทษ โว้ ว้าว Amazing เฮ้ยอันนี้มาแล้ว ใช่ป่าวะ ใช่เดียวกันป่ะใช่ใช่ ต่อไปครับเลิกทะเลทลายแล้วไป quest เรากันได้ละ โอ้ยเราต้องเข้าไปไอ้บ้า โอ้โหเวละยังไงเนี่ย เราต้องไปขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า โอ้โหแล้วคนอย่างเยอะโอ้อ๋อเราต้องไปไอ้นั่น มาโดของเหรอ เดี๋ยวกันนะครับ ขอดูก่อนว่ามันมีใครตรงไหนบ้างโอ้แล้วกล่องอยู่ข้างบน มีเฮด้วย คิวได้ปะเนี่ยน่าจะคิวได้นะครับ โอเค ย้ายเห็นแล้วกัน โอเคได้เวลาแล้วเฮ้ย ข้างๆนี้ก็อุ้ยข้างๆนี้ก็มี เฮ้ยข้างล่างนี่โอเค จะมีเสียงโอ้ my god นะ เดินมา สวยมาก หนึ่งนัดหนึ่งคน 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 เฮ้ยอะไรอะไรเอาแตกเหรอแตกก็แตกครับ อ่ะแต่ยังไม่เห็นผม มันไม่เห็นเรา เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ snipe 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 โอ้ nothing snipe เหรอ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะสิ ไหนวะ ไหนอีกวะ เห็นอยู่ไหนวะ โอ้เจอแล้ว เฮ้ยใจเย็นโอ้เจอแล้วเจอแล้ว อะไรครับ ไม่ได้แดกหรอก แต่มีงูก็พอ มีเงินให้เก็บเก็บก่อนเลย เฮ้ยมีคนอีก เฮ้ยมีเกาะด้วยขอบคุณครับ มองไม่ค่อยเห็นว่ะจอผมมันสว่างมากเลย เอาว่ะ ไม่แตกได้ไงวะมันต้องการคีย์เกียร์เนี่ย3 อัน เฮ้ย โอ้ shit แดนโล again ไปเลยฝั่งนู้น เออ หันไปหันไปไอ้นู่นมันหัวเราะอะไรวะ เดินไปเดินไป ฮ่าได้แล้ว เอ้ยขอหน่อย มีตัวเดียวใช่ป่ะ ครับตัวเดียวตัวเดียว เอ้ยอุตส่าห์เดินเข้าไปชิดไปติด ขอหน่อย เนี่ยผมเห็นตัวเดียวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
Dinosaurs on it.
ว้าวชิต โอ้นี่ก็มีว่ะ
How's it go?
โอ้ยเกือบโอ้โหย เข้ามาซ่อนศพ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 อย่างเรียน โอ้โหยมาอีกว่ะ เยอะจังวะตรงนั้นน่ะ โอ้โหตรงนี้ก็มี เยอะจัด ทำอะไรอะ โอเวนโอเวนมันไม่กด takedown ให้ผมอะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเรายังเนียนอยู่ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้ shit เห็นกูแล้ว fail ปะเนี่ย fail ปะเนี่ยไม่ fail ว่ะ Holy crap อะไรครับโอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอยู่ที่สีแม่งเนียนเหลือเกิน ใครอยู่ในห้องนี้
Kill this guy, we're screwed. I'm gonna make you bleed.
โอ้โห โอ้ยโอ้ย แตกได้ไงวะ มันไม่ขึ้นปุ่ม takedown ให้กับ ผมนะซีเฮ้ยไหนใครอยู่นี่วะ โอ้โอ้อยู่นี่โอเค เฮ้ยระเบิดแล้วโอ้โห ไหนวะ ไม่ตายวะ โอ้โหมาใช้ป้อมปืน ไหนวะ ข้างใน อ๋อนี่เรียบร้อยศพแดงมาแล้วอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอยู่นี่ไหน อุ้ย yeah that's right โอ้ยไม่ก็ ไม่ได้ยากนะ <laughs> เป็นไงล่ะมันเป็นแผนผมเองครับมันเป็นแผนผม เอง
Still nothing. Last guy better be carrying something.
Still nothing กล่องก็เยอะด้วยนะเนี่ย ครบ เพราะว่าขากลับคงไม่มีอะไรนะ ไปนู่นต่อโอเค ขากลับน่าจะเติมกระสุนก่อน
Sam, I visited the temple.
Meet with Sam แต่ก่อน with เรามาอัพกันดีกว่า อยู่ตรงไหนเอ่ยแซมนายอยู่ตรงไหน นายอยู่ตรงนั้นโอเคไปเฮ้ยเดี๋ยว มันล่อตาล่อใจซะเหลือเกินตรงเนี้ย โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอ ลงเลยแล้วกัน ปล่อยรถไปเป็นตัวล่อครับ มันก็จะสงสัยกันเอ๊ะรถมาได้ยังไงนะ มาแท็กอันนี้ก็ได้วะนั่น เจอเส้นแดงแล้ว ที่ปิดตรงนี้ก็มีผมปิดตรงนี้ดีกว่าวะ ไม่เห็น เอาตรงนี้ เอ้ย
Gotta send some money home. Next paycheck.
มันเนียนอะนะ เฮ้ย โอ้โหย ไม่เห็นได้ยังไง เกือบไปแล้ว เอาไอ้ตัวที่อยู่ไกลๆนั่นก่อนครับ มันมีเส้น มันมีเส้น อ๋ออยู่นี่ โทษทีนะน้องเสือ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งนายนะตอนนี้ หรือเปล่า ถ้ามันมีแค่นี้น่ะนะ อ้าว หมดปะ หมดปะเนี่ย อะไรวะนายยังจะมาอีกเหรอ เล่นแม่งเลยดีกว่า ไม่เห็นยังไม่เห็น
All these guys dead?
อ้าว เอ้า ไหนวะ โอ้อยู่นี่ ไม่เห็น โถ่เอ้ย นัดเดียวด้วย สุดยอดเลยครับ แซม ฉันมาแล้ว โทษทีหยุดอุ้ย ปืนลอยได้ มีอะไร
The pirates attack Hoyt's drug fields. They have rigged bombs. He disarms them. Okay.
โอเค
You ready?
พร้อมนะ อะไรวะเบลชิเก้
Seriously?
เอาจริงดิ แน่นอน เอาจริงครับ โอเค มาแป๊บนึงนะแซม เอากล่องอยู่ไหนวะ กล่องนี้อ๋ออยู่นี่ ตามแซมไปครับ ตามแซมไป แซมเปิดก่อนเลยนะ มา ได้เข้าเนื้อเรื่องสักทีโอ้โห กล่องพยาบาล เพียบ
There's been a fight.
ต้องสู้ใช่ไหม
Dogs to clean out the bodies.
ต้องมาวาง อ๋อ ต้องมาวางบอม นี่เอง ไม่กระสุน cover me cover me แต่อยากได้กล่องแถวนี้ อ๋อ วาง3ที่ อ๋อ พวกมันจะมา นั่นไงมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนวะ โอ้ย ไอพวกเวนไปตาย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 อยู่ไหนวะ โอเค อยู่นี่ อยู่นี่ เอ้ย เฮ้ย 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 อะไร อะไรครับ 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 อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู อย่ามายุ่งกับผู้ร่วมสมัครสมาชิกกู อะไรครับ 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 ตาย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  เออ ไหนวะ ฝั่งนู้น โอ๊ย เจอแล้ว เอ้ย อีกหนึ่งอยู่ข้างหลังบ้าน วิ่งไป take down ไหมโอ้ไม่ได้วะไกลไป ตาย เรียบร้อย เอ้า เดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย แซม วิ่งไปไวจัง ไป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 ช่วยกันวิ่ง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  ไหนวะไหนวะไหนวะ เฮ้ยจะปั๊บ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  เออ ไหนวะไหนวะ แซม ไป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 ไหนวะไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนโอ้เจอแล้วโอเคบ้าเอ้ย ไหนวะไหนวะ มีกระสุนที่กูเติมไหมนะแซมเอ้ยเพียบ ถือว่าดีมาก เอากูออกไปได้ด้วยได้โอเค ไวหน่อยนะครับ It's ready ไอ้นี่มีเกาะไอ้นี่มีเกาะเรียบร้อยโอ้ย ตายไหมเนี่ยไม่ตายด้วย ไหนวะไหนวะ อ๋อโอเคเห็นหาอยู่ มองไม่เห็นว่ะ เป้ามันสว่างเหลือเกินอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นอะ แต่ยังแซม กระสุนหมดเติมเติมเติม ไอ้นี่กระสุนอีกโอ้โหไม่ใช่เนี่ยเขาเรียกว่านะ โอ้โหมาเป็นคันเลย ไป เปิดเอ้ย อ้าวตายนี่หว่า อ้าวไม่ตายด้วย โดกระสุนโดกระสุน นี่เป็นตะบูบ กูต้องการกระสุนมากเลยเพื่อน โอเคผมใช้ช็อตกันแทนละ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ๊ยแม่นเหรอฮะกูก็แม่นนะ กูก็แม่นนะ ต้องใช้ปืนพกว่ะ จีบหน่อยเก็บหน่อยแม่งเยอะเหลือเกิน ไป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  โอเคไปแซมลุย let's go ไหนวะ
The next last bomb is here.
เฮ้ย นี่มันโอ้โหสุดยอด
You man that turret over there. It will help me.
มาโอ้โหโอ้ยโอ้ยไม่ต้องเล่นไหนอีก ไหนอีกโอ้เยอะเยอะเยอะเหรอโอ้ยนั่นชุดนั่นชุด ฝั่งไหนฝั่งนี้ก็มีโอเคเลย โอ้ยมี OP สาย OP ก็มา เฮ้ยบอมโอ้ยเอ้าเฮ้ยศพ <laughs> ศพปิวศพปิว เอาเข้าปืนดิ ออกทำไมเนี่ยเอ้ย เมาช้าจังวะ มีได้ยินเสียงฮอ อีกหนึ่งอยู่ไหนวะผมมองไม่เห็นว่ะอยู่ในหญ้าไอเวนเลย ฮอปเตอร์ไม่ต้องห่วงอ้าวกูมีปืน เอ้ยเรียบร้อย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ โอ้ยเราโคตร OP เลยว่ะเพื่อน
Wunderbar. <laughs> I will tell Hoyt that you work with me. It should grease the wheels, yeah?
But I still need the roll sheet.
Yeah, back to that. I had a flash of where it might be. By an abandoned mining colony in the gorge.
Okay, I'll check it out.
Be sure to take a picture of the guilty ones.
Yeah อู้มันว่ะ แต่มันง่ายไป ไม่น่าเล่นโหมดเซอร์เลยน่าจะเล่นแบบ OP นิดนึง ไม่เป็นไรครับ อย่าหาเรื่องใส่ตัวมันไม่ดี เราต้องไปไหนต่อเนี่ย โอ้โห ไกลอย่างวะ